เขาจะไปตกหนักๆเนี่ยหลังพฤษภาปี 68 หมวดเกี่ยวกับการเงินคดีแพ่งเงินรั่วอะไรพวกนี้ค่อนข้างหนักเป็นพิเศษถ้าไม่ระมัดระวังตัวไม่เก็บเนื้อเก็บตัวก็อาจจะโดนขยี้ซ้ำทุกอย่างที่คุณทำมันจะมีเกณฑ์โดนคดีความได้ตลอดเลย
มันไม่น่าใช่ความจริงอ่ะมันไม่จริงอ่ะ ถ้าเสียงอ่ะใช่ เสียงนั้นเราก็ยืนยันนะเพราะเราอยู่กับน้องมันรู้วิธีการพูดของเขาอ่ะเรารู้ว่าวิธีพูดของเขาแล้วน้ำเสียง
เรียกได้ว่าประเด็นของ ฟิล์ม รัฐภูมินะคะหลังกระฉ่อนไปทั่วทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ขณะนี้ค่ะล่าสุดนะคะทางด้านของโหรชื่อดังอย่างโหรลักยิ้มค่ะก็ได้มีการออกมาผ่าดวงของ ฟิล์ม รัฐภูมินะคะมีการเตือนแรงว่าปีหน้าเนี่ยหนักทุกอย่างที่ทำเนี่ยมีโอกาสโดนคดีความได้ตลอดแล้วก็มีการลั่นอีกค่ะว่าส่อโดนขยี้ซ้ำอีกนั้นหนักกว่าในตอนนี้อีกค่ะขณะที่ทางด้านของพี่สาวคนสนิทนะคะในวงการค่ะของคุณ ฟิล์ม รัฐภูมินะคะอย่างคุณลาล่าอาสยามค่ะก็มีการออกมาให้สัมภาษณ์ครั้งแรกนะคะมีอาการเสียงสั่นทั้งช็อกทั้งอึ้งค่ะแล้วก็ยืนยันว่าเป็นเสียงฟิล์มจริงก่อนมีการเผยอีกมุมนะคะที่หลายคนไม่เคยรู้มาก่อนค่ะสืบเนื่องหลังจากพิธีกรชื่อดังนะคะอย่างคุณหนุ่มกรรชัยค่ะได้ออกมากวาดล้างนะคะบทขยี้แบบลากไส้ค่ะหลังปล่อยคลิปเสียงลับนะคะของ ฟิล์ม รัฐภูมิโตคงทรัพย์ศิลปินและก็นักแสดงชื่อดังแล้วก็กฤษอนงค์ค่ะสาวนักร้องนะคะขณะพูดคุยกับบอสปันเดอะไอคอนว่าให้ไปออกรายการโหนกระแสเนี่ยแต่ต้องจ่ายเงินเป็นจำนวนสูงถึง20ล้านบาทก่อนมีการซัดเดือดนะคะไม่ไว้หน้าค่ะมีการสั่งสอนกันกลางรายการฉะเดือดว่าสิ่งที่คุณสองคนกำลังกระทำกันอยู่นั้นเนี่ยมันเป็นความจันไรและเรื่องนี้นะคะต้องบอกเลยว่าคุณหนุ่มกรรชัยเองค่ะก็ได้มีการดำเนินการทางกฎหมายแบบเด็ดขาดนะคะทั้งทางด้านของกฤษอนงค์ค่ะแล้วก็ ฟิล์ม รัฐภูมิในข้อหาพยายามฉ้อโกงแล้วก็หมิ่นประมาทค่ะและอย่างไรก็ตามนะคะเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะในวันนี้นะคะ16พฤศจิกายนค่ะทางด้านของโหรชื่อดังนะคะอย่างอาจารย์พัฒน์หรือว่าที่เรารู้จักกันดีในนามของโหรลักยิ้มก็ได้มีการออกมาผ่าดวง ฟิล์ม รัฐภูมินะคะท่ามกลางกระแสเดือดค่ะก่อนมีการเตือนแรงว่าปีหน้าในปี68เนี่ยอาจจะหนักค่ะทุกอย่างที่ทำเนี่ยมีเกณฑ์โดนคดีความได้ตลอดลั่นเนี่ยส่อโดนขยี้ซ้ำเนี่ยหนักกว่าตอนนี้ด้วยซ้ำซึ่งทางด้านโหรลักยิ้มนะคะได้มีการตอบคอมเมนต์ค่ะหลังชาวเน็ตเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าขอ ฟิล์ม รัฐภูมิหน่อยครับจากนั้นนะคะโหรลักยิ้มก็ได้กล่าวว่าพื้นดวงคุณ ฟิล์ม รัฐภูมิส่วนตัวผมคิดว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่พื้นดวงดีมากๆเพราะว่ามีมหาจักรอยู่หลายดวงแต่ประเด็นคือมันต้องแก้2ส่วนนะคำว่าพื้นดวงที่ดีกับการวางตัวให้ดีมันคนละอย่างกันข้อแรกข้อ2คือในทัศนะของผมดวงคุณ ฟิล์ม รัฐภูมิยังไม่ตกจริงๆนะเขาเนี่ยไปตกหนักๆหลังพฤษภาคมปี68แล้วตกหลังจากนั้นไปเนี่ยหมวดเกี่ยวกับการเงินคดีแพ่งเงินรั่วอะไรพวกนี้ค่อนข้างหนักเป็นพิเศษถ้าไม่ระมัดระวังตัวไม่เก็บเนื้อเก็บตัวก็อาจจะโดนขยี้ซ้ำซ้ำจากตอนนี้ด้วยซ้ำนะครับผมข้อ2ก็คือดวงคุณ ฟิล์ม รัฐภูมิเนี่ยเป็นหนึ่งในรูปแบบดวงที่เราบอกเลยว่าเขาเรียกว่าเป็นดวงนารีอุปถัมภ์หรือว่าคู่อุปถัมภ์ครับคือบุญวาสนาเขาดีในหมวดนี้ถ้าสำหรับคนดวงแข็งถ้าคุณเป็นดวงคู่อุปถัมภ์แล้วคุณดันไปพยายามทำเองคุณจะเหนื่อยมากคือเหนื่อยมากกว่าจะได้สิ่งที่ต้องการถ้าคุณเป็นคนที่ดวงไม่แข็งเลยนะแล้วคุณดันไปฝืนทำเอง1 คุณจะไม่รวย คุณจะจนลงแล้วจนลงเรื่อยๆ เพราะว่าลงทุนเท่าไหร่ก็จะขาดทุน ข้อ 2 คือทุกอย่างที่คุณทำมันมีเกณฑ์โดนคดีความได้ตลอดเลย ยกตัวอย่างหลายๆดวงนะครับ เช่นดวงพระสนม ดวงพระเทวี ดวงคนที่เป็นเลขาเจ้านาย ดวงคนที่เป็นมือขวาเจ้านาย คนเหล่านี้ต้องมีร่มโพร่มไทรถ้าหากเขาไม่มีคนหนุนนำอุปถัมภ์เขาไม่สามารถเป็นใหญ่ได้ด้วยตัวเขา บางครั้งผมเรียกดวงพวกนี้ว่าดวงกล้วยไม้ คือไม่สามารถยืนบนดินด้วยตัวเองได้ แต่เมื่อไปเกาะกับต้นไม้ต้นใหญ่แล้วเนี่ยงดงามสง่างามนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนดวงอย่างคุณฟิล์ม ถ้าเกิดคุณยิ่งขยันคุณจะยิ่งเดือดร้อน แล้วถ้าคุณหาคนอุปถัมภ์ค้ำชูมาหนุนนำโชคชะตา คุณจะยิ่งสุขสบายและร่ำรวย
พื้นดวงคุณฟิล์ม รัฐภูมิอะส่วนตัวผมคิดว่าเขาเป็นพื้นดวงที่ดีมากๆเพราะว่ามีมหาจักรอยู่หลายดวงแหละแต่ประเด็นคือมันต้องแยกสองส่วนนะคำว่าพื้นดวงที่ดีกับการวางตัวให้ดีเนี่ยมันคนละอย่างกันข้อแรกข้อ2คือในทัศนะของผมอะดวงคุณฟิล์ม รัฐภูมิเนี่ยยังไม่ตกจริงๆนะเขาจะไปตกหนักๆเนี่ยหลังพฤษภาปี68แล้วตกหลังจากนั้นไปเป็นหมวดเกี่ยวกับการเงินคดีแพ่งเงินรั่วอะไรพวกนี้ค่อนข้างหนักเป็นพิเศษไม่ระมัดระวังตัวไม่เก็บเนื้อเก็บตัวก็อาจจะโดนขยี้ซ้ำนับจากตอนนี้ไปด้วยซ้ำนะครับผม ข้อ2คือดวงคุณฟิล์ม รัฐภูมิเนี่ยเป็นหนึ่งในรูปแบบดวงที่เรามองได้ว่าเขาเรียกเป็นดวงนารีอุปถัมภ์หรือว่าคู่อุปถัมภ์ครับคือบุญวาสนาเขาดีในหมวดนี้ถ้าสำหรับคนดวงแข็งนะถ้าคุณเป็นดวงคู่อุปถัมภ์แล้วคุณดันพยายามไปทำเองคุณจะเหนื่อยมากคือเหนื่อยมากกว่าจะได้สิ่งที่ต้องการเหนื่อยมากกว่าจะ success ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ดวงไม่แข็งเลยนะแล้วคุณดันไปฝืนทำเองนะหนึ่งคุณจะไม่รวยครับคือจะจนลงแล้วจนลงเรื่อยๆด้วยเพราะว่าลงทุนเท่าไหร่ก็จะขาดทุนข้อ2คือทุกอย่างที่คุณทำมันจะมีเกณฑ์โดนคดีความได้ตลอดเลยยกตัวอย่างหลายๆดวงนะครับเช่นดวงพระสนมดวงพระเทวีดวงคนที่เป็นเลขาเจ้านายดวงคนที่เป็นมือขวาเจ้านายคนเหล่านี้เขาต้องมีร่มโพล่มไทรถ้าหากเขาไม่มีคนหนุนนำอุปถัมภ์เขาไม่สามารถเป็นใหญ่ได้ด้วยตัวเขาบางครั้งผมเรียกดวงพวกนี้ว่าดวงกล้วยไม้คือไม่สามารถยืนต้นบนดินได้ตัวเองได้แต่เมื่อไปเกาะกับต้นไม้ต้นใหญ่แล้วเนี่ยงดงามสง่างามนะครับเพราะฉะนั้นโลกใบนี้มีความหลากหลายมากบางคนทักมาดูดวงอยากมีคนอุปถัมภ์หาไม่ได้บางคนดวงต้องหาคนอุปถัมภ์ไม่ยอมหาอยากยืนด้วยขาของตัวเองแล้วแต่ว่าใครจะชอบยังไงนะครับแต่มันไม่ได้เกี่ยวกับตัวดวงนะตัวดวงเนี่ยกำหนดให้คุณมาเกิดเป็นเพศหญิงเพศชายกำหนดพ่อแม่ให้คุณกำหนดช่วงเวลาการเกิดแก่เจ็บตายให้คุณไว้เสร็จแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งใดถ้าคุณเข้าใจและปรับตัวให้สอดคล้องกับมันได้คุณก็จะเอาตัวรอดได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเป็นดวงอย่างคุณฟิล์มเนี่ยถ้าเกิดคุณยิ่งขยันนะคุณจะยิ่งเดือดร้อน <laughs> แต่ถ้าคุณเนี่ยหาคนอุปถัมภ์ค้ำชูมาหนุนนำโชคชะตาคุณจะยิ่งสุขสบายและร่ำรวยสุดท้ายก็อย่าลืมศึกษาธรรมะแล้วก็เป็นคนดีในทุกๆวันครับผม
ท่ามกลางชาวเน็ตนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์กันมากมายว่านึกถึงตอนมีข่าวเสี่ยอู๊ดเลยค่ะชอบคำนี้ค่ะบางคนไม่มีคนอุปถัมภ์แต่อยากมีคนอุปถัมภ์บางคนดวงต้องมีคนอุปถัมภ์แต่ไม่อยากมีแต่อยากยืนด้วยขาของตัวเองกาฝากกับกล้วยไม้ต่างกันตรงไหนคะแต่ดวงมันสู้หนุ่มไม่ได้รายนั้นดวงแข็งนี่คือยังไม่ตกอีกหรอคะโหดวงไม่มีจมจริงๆเนอะและอย่างไรก็ตามนะคะขณะที่เรื่องนี้ค่ะอีกคนนะคะที่ออกมาแสดงความคิดเห็นค่ะในประเด็นของคุณฟิล์ม รัฐภูมินะคะไปเมื่อวานนี้ค่ะก็คือพี่สาวคนสนิทนะคะอย่างสาวลาล่าอาสยามค่ะในฐานะที่รู้จักกันกับน้องชายเนี่ยมาถึง 20 ปี ซึ่งหลังจากเกิดเรื่องราวฉาวขึ้นค่ะ คุณลาล่าเองนะคะก็ช็อกไม่น้อยค่ะ แล้วก็เผยว่าไม่เคยเห็นมุมนี้ของฟิล์มเลยจนต้องถามกับตัวเองว่าน้องเขานั้นเนี่ยเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือ แล้วก็มีการเผยอีกมุมของฟิล์มนะคะ ว่าเป็นคนน่ารักขอชมเชยในความเก่งแล้วก็ความขยันก่อนมีการยืนยันเสียงสั่นว่าคลิปดังกล่าวเนี่ยเป็นเสียงของฟิล์มจริง ตนเนี่ยจำได้รับเป็นห่วงแต่ยังไม่กล้าโทรไป ซึ่งเรื่องนี้นะคะสาวลาล่าค่ะก็ได้มีการให้สัมภาษณ์กับทางสื่อดังนะคะ อย่างอมรินทร์ค่ะ ซึ่งได้มีการกล่าวว่าสำหรับเรื่องฟิล์มเนี่ยตอนนี้น่าจะช็อกเหมือนที่ทุกคนได้ยินข่าวเหมือนกันก็ตกใจ แล้วก็ตามข่าวทุกวันยังถามตัวเองอยู่เลยว่าจริงหรือเปล่าวะ หรือว่าเราฝันหรือว่าข้อมูลอะไรเนี่ยผิดหรือเปล่า เราอยู่ด้วยกันถ้าย้อนตั้งแต่เข้า RS ด้วยกันเนี่ยน่าจะ 20 ปีแล้ว ตั้งแต่เรื่องรักจัง เริ่มสนิทกันเนี่ยเราก็รู้ว่าน้องเป็นคนที่น่ารักเป็นคนดีและครอบครัว ในส่วนที่น้องกำลังเป็นข่าว สิ่งที่เราเนี่ยได้อยู่กับน้อง ที่เราได้เจอเนี่ยเราไม่เคยเห็นมุมนี้ มันเลยถามตัวเองว่าน้องเขานั้นเนี่ยเป็นอย่างนั้นจริงๆหรอ เพราะว่าเราเนี่ยไม่เคยเห็นเลย เวลาเราเดือดร้อนหรือขอความช่วยเหลือจากเขาไม่มีครั้งไหนที่เขาปฏิเสธเลย พุ่งถึงตัวเรายิ่งกว่าจรวด เขาช่วยเหลือเราตลอดในสิ่งที่เขาเนี่ยจะช่วยเหลือเราได้ จากนั้นนะคะผู้สื่อข่าวก็ได้ถามว่า แล้วพอมาเจอเคสนี้ในกรณีที่เขาเนี่ยพูดแบบนั้นลาล่าก็ได้กล่าวว่านั่นแหละที่ช็อกในความผิดแปลกที่มันรู้สึกถึงถามตัวเองทุกวันว่าจริงเหรอ ความรู้สึกช็อกจริงๆ ไม่คิดว่ามูลค่าของเงินจะมหาศาลได้ขนาดนั้น ตอนนี้ยังรู้สึกว่าบอกตัวเองว่าต้องตื่น มันไม่น่าจะใช่ความจริง จากนั้นนะคะผู้สื่อข่าวก็ถามว่าเราเชื่อไหมว่าเสียงนั้นเนี่ยเป็นเสียงเขา คุณลาล่าก็ได้กล่าวว่าถ้าเสียงเนี่ยก็คือใช่ เสียงนั้นเนี่ยเราก็ยืนยันเพราะเราอยู่กับน้อง รู้วิธีการพูดของเขาสไตล์ติดอ่าง เราเนี่ยรู้น้ำเสียง และนิสัยใจคอเนี่ยเขาเปลี่ยนแปลงไปไหมด้านลาล่าก็กล่าวว่าไม่มีนะ ไม่มีอะไรที่เขาเปลี่ยนแปลงไปจากเราเลย กับเราเขายังเป็นน้องที่น่ารักเหมือนเดิม เขาเคยปฏิบัติยังไง เคยทักหายังไง วิธีการคุยเนี่ยพูดกันเหมือนเดิมทุกอย่าง และหลังเกิดเรื่องเนี่ยได้ส่งกำลังใจให้เขายังไงด้านลาล่ากล่าวว่า ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะเริ่มคุยกับน้องยังไง การที่จะให้กำลังใจน้องให้น้องมีพลัง ถ้าเกิดว่าวันนี้เราให้กำลังใจเขา เราไม่รู้ว่าคนฟังเนี่ยว่าเราให้กำลังใจว่าเธอเนี่ยไปให้กำลังใจแบบนี้ เข้าใจปะเราเนี่ยรักน้องรักในคำว่าน้อง แต่ถ้าน้องทำผิดจริง ๆ เราก็ต้องให้น้องเนี่ยเข้าสู่กระบวนการตรงนั้นไป มันก็ต้องแยก part กัน แต่จะห้ามให้เราเนี่ยไม่ให้ห่วงไม่ให้รักน้อง มันก็เป็นไปไม่ได้ และเมื่อถามว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น part ความเป็นพี่เนี่ยยังเหมือนเดิม สาวลาล่าได้กล่าวว่า พี่ก็ยังอยู่ตรงนี้บางทีอยากร้องไห้มันอึ้งได้แต่ภาวนาขอให้เป็นฝันไป แล้วก็ภาวนาว่าอย่ามีอะไรเกิดขึ้นอีกจากนั้นผู้สื่อข่าวก็ได้ถามว่า ตอนนี้เนี่ยเริ่มมีผู้เสียหายหลายคนออกมาพูดว่าเคยถูกฟิล์มเนี่ยเรียกเงินค่าเคลียร์ด้านลาล่าได้กล่าวว่าอันนี้อธิบายไม่ถูกใน part ตรงนั้น เราไม่รู้ว่าเขาไปทำอะไรเขาก็ไม่เคยเล่าให้เราฟัง ถึงบอกว่าวันนี้ที่เป็นข่าวกับสิ่งที่เขาปฏิบัติกับเรา สิ่งที่เราได้สัมผัสเขาเนี่ยมันไม่เคยเห็นมุมนั้นของเขาเลยจริงๆ และผู้สื่อข่าวก็ยังถามอีกว่าในมุมที่คนมองว่าเขาดูร่ำรวยผิดปกติ มีรถหลายคันบ้านหลังใหญ่ร้อยล้าน ทางด้านลาล่าก็ได้กล่าวว่าเราเนี่ยไม่เอะใจตรงนั้นเราชมเชยในความเก่งและความขยัน ต้องยอมรับฟิล์มเนี่ยเป็นคนขยันจริงๆ แต่อย่างเดียวที่เรางงทำไมทำธุรกิจอะไรก็เจ๊ง มีแต่ขำมันว่าอีกแล้วเหรอเจ้าพ่อ108 1,900โปรเจกต์พี่อีทเนี่ยยังบอกเลยว่าช่วยทำอะไรให้มันสำเร็จสักอย่างได้ไหม เราเนี่ยมองถึงความขยันเขาอย่างเดียว ถ้าเราขยันคนเราเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะมีสิ่งเหล่านี้ได้อยู่แล้ว และในสิ่งที่เขาสำเร็จเนี่ยเราไม่เห็น แต่ดันไปเห็นแต่ในมุมเจ๊งของเขาเราก็เอามาเป็นมุกขำๆกัน วันนี้ลาล่าเนี่ยก็รู้พร้อมๆกับคนอื่นได้ยินพร้อมๆกับคนอื่นเหมือนกัน เราก็ได้แค่ส่งกำลังใจให้เขาที่จะสู้ในสิ่งที่มันเป็นข่าวไปแล้ว เดี๋ยวขออีกสักพักนึงให้น้องโอเคก่อน ไม่ใช่ว่าเราจะไม่โทรไม่คุยไปติดต่อ ความเป็นพี่เป็นน้องเนี่ยมันตัดกันไม่ได้อยู่แล้ว ยังไงมันก็ต้องได้พูดได้คุย เราเนี่ยก็เป็นห่วงเรื่องสุขภาพของเขา ตอนนี้เราคิดว่าเขาเนี่ยหนักมาก แล้วพ่อแม่เขาด้วย เราเนี่ยไม่ได้รู้จักแค่ฟิล์ม เรารู้จักทั้งบ้าน ถ้าวันนี้น้องเราผิดจริงๆ สมมุติว่าถ้าเราพูดไปแล้วมันจะกระทบกระเทือนหรือน้องจะอาย ที่จะคุยอะไรกับเราหรือเปล่า อยากให้น้องรู้สึกว่าโอเคที่สุด เราอาจจะเป็นคนติดต่อไปเอง แต่ณตอนนี้เราคิดว่าน้องอาจจะรวบรวมเอกสารหลายอย่างน่าจะยุ่ง เราทำได้แค่ส่งข้อความทิ้งไว้ เรายังไม่กล้าโทรไป เพราะว่าในการโทรแต่ละอย่างมันมีการบันทึกเสียงพร้อมกับหัวเราะค่ะ เราเนี่ยแอบหวั่นใจไม่หรอก มันจะกลายเป็นเกงกันไงโทรมาบันทึกเสียงกูอะไรอีกหรือเปล่าวะ ก็อยากให้เขาเนี่ยสบายใจของเขาเองก่อน และอย่างไรก็ตามนะคะสำหรับเรื่องนี้นั้นค่ะ เราก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะว่าสุดท้ายแล้วเรื่องคดีความของ ฟิล์ม รัฐภูมินั้นค่ะจะเป็นอย่างไรต่อไป หากมีความอัปเดตอย่างไรนะคะ TOP DARA ไม่พลาดอัปเดตแน่นอนค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และแฟนเพจ Facebook TOP DARA ด้วยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะ